เวลาตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคนมีคนจนมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำประการใด มอบไว้กับโลกสมมตินี้โดยสิ้นเชิง มีตั้งแต่จิตล้วนๆที่มีความดีซึ่งตนสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี้เท่านั้นจะพาฉุดพาลาก ให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังโดยลำดับลำดับนับตั้งแต่ มนุษย์ชั้นผู้ดีมีวาสนาขึ้นไปถึงเทวดาอินทร์พรหม โดยลำดับจนกระทั่งถึงนิพพานสิ้นสุดการเกิดตายในจุดนั้นความดีของเรา จะหนุนเราไปทางดีล้วนๆขึ้นชื่อว่าความดีแล้วจะไม่มีความดีชิ้นใด ที่จะแหวกแนวไปฉุดลากสัตว์ทั้งหลายที่สร้างแต่ความดีแล้วให้จมลงในนรกหมกไหม เสวยความทุกข์ความทรมานเหมือนคนสร้างความชั่วช้าละมกทั้งหลายนั้นไม่มี